สวัสดีครับดีๆด้วย สวัสดีครับ นั่งดีๆนอนลง นอนลงเลย นอนลงดีๆพูดว่ายังไงแม่ให้นั่งลงนอนลง นอนลงเลย
หมอนกับป๊า
อยู่เฉยๆอ้อออกมาเนี่ย ได้ดีนะ
หมอนกับป๊าใครใหญ่กัน หันมองแม่หันมองแม่ลูก
ใบมอนฟังมองแม่ใบมอนแม่ตบปาก
อ้าวทะลึ่งได้เฮ้
ไม่ทะลึ่งนั่งโต๊ะ อยู่เฉยๆเลย
ไม่ดุเหรอ เหรอ กลัวเหรอ
ไปเข้าบ้านไปหลังบ้านไปนอนไปเข้าที่เลยไปเข้าที่ ไปหลังบ้านเลยเข้าไหน
ไปไปไปบ้าน
ไปเลย ไปหลังบ้านเลยนะ หลังบ้านอยู่ไหน นอนเลย นั่งลงดีๆ